เอฟเฟกต์กีตาร์ มีปัญหาถ้ามีปัญหาแบบ เปิดติด แต่ว่า เสียงกีตาร์ไม่ออก อันนี้ เราจะมีวิธีแก้ไขกันยังไง ไปดูกันนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ให้คุณลองนะครับ เช็คสายแจ็คหรือสายไฟพวกนี้ดูก่อนว่ามันพังหรือเปล่านะฮะ บางทีอาจจะพังได้นะครับ โดยทำยังไงครับ ถอดเอฟเฟกต์ออกก่อน แล้วก็เสียบจากกีตาร์ของคุณต่อเข้าไปที่แอมป์โดยตรง แล้วดูซิว่าเสียงมันติดไหม ทั้งสองเส้นนะครับ ถ้าเกิดมันยังติดอยู่แสดงว่า อา อาจจะเป็นที่ตัวเอฟเฟกต์นะครับ ซึ่งจะมีวิธีถัดไปที่ เหตุผลสองอย่างที่มันอาจจะทำให้เสียงไม่ติดได้ครับนะฮะ โอเคครับ เมื่อกี้ ได้ยินไหม ได้ยินเสียง ของเวลาผมเปิด เอฟเฟกต์กีตาร์ มันมีเสียง คอกแคกคอกแคกแบบนี้นะครับ อ่า มันเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเอฟเฟกต์ประเภทที่มันเป็น ใช้ volume กีตาร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไปนานๆนะครับ มันอาจจะ ทำให้ เอ่อมีฝุ่นเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเกิดจะทำให้ เอ่อเวลาเราหมุนเนี่ย อ่าอย่างเงี้ย มีเสียงของคอกแคกคอกแคกอย่างนี้เข้าไปได้นะฮะหนึ่ง อันนี้นะครับ เอ่อวิธีแก้ แบบพื้นฐานโดยที่ เรายังไม่ต้องไปถึงช่างนะครับนึกออกไหมครับ ซึ่ง วิธีแก้แบบที่หนึ่งก็คือพยายามนะครับ อย่าเพิ่งเอาอะไรไปฉีดมันนะครับ อย่าเพิ่งเอาอะไรไปล้างมันนะครับ วิธีแก้โดยส่วนมากที่ พวกผมถามพวกคนที่เขาเล่นเอฟเฟกต์ก้อนพวกนี้กันเนี่ยครับ ก็คือเขาจะ หมุนไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย หมุน อย่างนี้ไปเรื่อย หมุนไปเรื่อยเพื่อให้ เออมันเหมือนกับ ฝุ่นมันขยับออกไปอะครับอ่า ซึ่งถามว่ามันได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้ แต่ว่ามันจะช่วยทำให้ดีขึ้นครับ เพราะว่า แบบนี้ เอ่อ เขาเรียกว่าฝุ่นมันเข้าไปอยู่ใน เอ่อตัว volume ของข้างในของเนี่ยนะครับเอ่อเอฟเฟกต์กีตาร์เนี่ยซึ่งมันจะทำให้มีเสียงคอกแคกเพราะฉะนั้นการหมุนไปเรื่อยๆมันจะช่วยทำให้ฝุ่นมันขยับออกไป มันก็จะดีขึ้นนิดนึงนะครับซึ่ง ผมถามผู้รู้หลายท่านแล้วเขาบอกว่าไม่แนะนำให้ใช้น้ำยา Contact Cleaner ฉีดเข้าไปในพวกปุ่ม volume พวกนี้นะครับเขาบอกว่า โอกาส พังมีมากกว่าที่จะกลับมาดีขึ้นครับถ้าเกิดเป็น ลักษณะนี้ให้ใช้วิธีหมุนไปหมุนมาอย่างนี้ครับ หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปหมุนกลับหลายๆรอบ นะครับแล้วมันก็จะดีขึ้นนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเออ มันยังไม่ดีขึ้นมันมีอีกวิธีหนึ่งคือต้องเปลี่ยน volume ซึ่ง สำหรับคนที่เขาเล่นเอฟเฟกต์ก้อนพวกนี้นะครับเขาก็ไม่นิยมกันแหละอ่าเขาก็จะไม่นิยมเปลี่ยน volume กันเพราะว่ามันจะเสียราคาซึ่งถ้าเกิดคิดว่าเราพอ ทำได้นะฮะเอ่อทนได้เราก็ทนทำแบบนี้ไปก่อนมันจะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับนะฮะ นะครับ โอเคเนี่ยนะครับนี่คือ ปัญหาของเอฟเฟกต์กีตาร์ที่เบื้องต้นข้อหนึ่งที่ ในการแก้ไขครับ โอเคครับส่วนปัญหาอีกแบบหนึ่งก็คือ พวกรูพวกแจ็คพวกนี้นะครับเอ่อรูแจ็คพวกนี้นะ นะฮะ บางทีมันสกปรกได้ครับแล้วว่าเราเสียบเข้าไปเนี่ย เอ่อเสียงกีตาร์เนี่ยนะครับมันจะออกเต็มบ้างไม่เต็มบ้างหรือเสียงขาดขาดหายหายอยู่ดีก็ เล่นๆอยู่แล้วค่อยๆเบาลงเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ มันเกิดจากที่ว่าในรูพวกนี้นะครับมีฝุ่นเข้าไปสกปรกครับ นึกออกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยครับเราจะ ต้องทำความสะอาดมันด้วยอะไรครับอันนี้ครับ เขียนเลยนะครับเห็นไหมคุณอ่านดูดีๆ Contact Cleaner ต้องเป็น Contact Cleaner เท่านั้นนะครับนะฮะอย่าใช้น้ำยาชนิดอื่นฉีดเข้าไปนะครับซึ่งมันจะ ไม่ดีต่อตัวเอฟเฟกต์นะครับซึ่งเราจะทำการ ฉีดเข้าไปล้างในนี้แต่เราจะไม่ฉีดโดยตรงนะ เราจะใช้ cotton bud อย่างนี้นะครับ แล้วฉีดไปที่ตัวนี้ เนาะฉีดไปปึ้ง เสร็จแล้วก็เข้าไปปั่นในนี้ รูที่คิดว่ามันสกปรก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั่นออกมา ปั่นนะครับเพราะคิดว่าเอ่อพวกพวกนี้มันสกปรกมันจะทำให้เสียงเอ่อมันจะขาดขาดหายหายได้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ค่อยปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นไปเห็นไหมครับปึ๊บเช็ดเช็ดเช็ดไป แต่ระวังไอ้นี่หลุดเข้าไปนะ <laughs> เช็ดไปเรื่อยๆเห็นไหม สิ่งที่คุณเห็นไหมมันดำมันสกปรกเห็นไหมฮะ มันมีเกิดปฏิกิริยาเอ่อทำให้ เอ่อสัญญาณไฟมันวิ่งผ่านไปไม่ดีทำให้เสียงกีตาร์เบาลง หรือคอกแคกขาดขาดหายหายอันนี้ ใช้ น้ำยาฉีดล้างได้นะครับสำหรับ รูพวกนี้นะฮะนะครับ นะครับรูพวกนี้ใช้น้ำยาฉีดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ เป็นพวก volume อย่างนี้ นะฮะ ไม่แนะนำให้ฉีดนะครับนะครับมีโอกาสสูงที่จะพังผมแนะนำว่าให้หมุนไปเรื่อยๆ อ่ามันอาจจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอ่อ อย่างน้อยก็ดีขึ้นครับนะฮะ นะครับโอเคเนี่ยแหละครับ เอฟเฟกต์ กีตาร์ในการเขาเรียกว่าดูแลรักษาซ่อมแซมเบื้องต้นนะเอฟเฟกต์แบบที่เป็นก้อนๆแบบนี้นะครับนะ ลองดูครับโอเคครับสำหรับตู้แอมนะครับที่มันไม่เปิดไม่ติดเนี่ยนะครับ เอ่อที่ผมบอกถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาที่ดอกลำโพงหรืออะไรเนี่ยนะครับลองใช้วิธีเดิมก่อนดูครับถ้า volume คอกแคกก็หมุนไปอย่างเงี้ยหมุนแต่ละรอบอ่าคอกแคกมันก็จะอาจจะดีขึ้นเอ่อเสียงก็จะอาจจะมาได้ครับลองหมุนดูก่อนอย่างที่สองนะครับถ้าเปิดไฟติดแล้วก็ก็คือเนี่ยนะครับเราใช้น้ำยา Contact Cleaner อย่างเงี้ยนะครับฉีดนี้แล้วก็ปั่นเข้าไปตามรูเพื่อล้างทำความสะอาดนะครับ มันอาจจะติดขึ้นมานะครับติดขึ้นมา เบาขึ้นหรือดังขึ้นนิดนึงนี่ก็ได้นะครับเนี่ยนะฮะใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันครับลองดูครับ นะครับถ้าในเหตุผลสองข้อนี้คุณทำแล้วเสียงก็ยังไม่ติดอีกนะครับ ส่งตัวแทนจำหน่ายหรือ ช่างซ่อมนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะเกินกับกำลังกับสิ่งที่เรารู้แล้วนะครับนะครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการซ่อมแซมดูก่อนถ้าเกิดมันยังไม่เสียเกินไปนะครับซึ่งผมพบว่ามันไม่ค่อยเสียหรอกครับนะฮะถ้าเราไม่ไปเสียบอะแดปเตอร์ผิดหรืออะไรอย่างนี้ครับลองดูครับ